สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้นะคะ ก็จะมาให้ดาวโจนส์นะคะ เร็วขึ้นนะคะเห็นบอกว่า ลองดูคืนนี้ให้เร็วขึ้น จะเป็นยังไงนะคะ ดาวโจนส์จะคลาดเคลื่อนไหมนะคะ พรุ่งนี้คืนวันที่ห้านะคะ ดาวโจนส์ออกพรุ่งนี้เช้า นะคะคืนพรุ่งนี้วันที่ห้า นะคะ ก็ตามที่เราให้ก็จัดไปเลยค่ะสิบบนนะคะ สิบบนดาวเด่นนะคะ สิบบนดาวเด่นของพรุ่งนี้ ก็คือ สักครู่นะคะ ดาวเด่นพรุ่งนี้ก็คือ เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์ค่ะตัวนี้ เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์ห้าค่ะ ตามนี้เลยนะคะดาวเด่นพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาเจาะกันให้เหมือนเดิมชุดเด่นนะคะ สิบบนนี้ก็วินได้นะคะแต่เราจะจับให้นะคะแปดชุดเด่นๆจับมาเลยค่ะเจ็ดกับหนึ่งเลยนะคะ ฟันไปเลยเจ็ดนะคะ ก็เดี๋ยวเจาะให้นะคะ เจาะเด่นให้ฝั่งนี้เลย เจาะเด่นให้ทางนี้ก็ได้นะคะ เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดนะเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้านะคะ ถ้าไม่วินในนี้นะคะ ก็หนึ่งแปดนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้านะคะ แล้วก็แปดห้านะคะ ตัวนี้นะคะ เด่นของเขาก็ฟันเจ็ดก็เป็นตัวนี้ลอง ฟันเจ็ดลองแปดนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ตัวนี้ดาวเด่นของ ดาวโจนส์ก็คืออะไรสามกับสองนะคะ สามกับสอง ถ้าสามกับสองมา ก็คือ เม็ดเดียวก็จะเป็นสามเจ็ดถ้าไม่มาในนี้นะคะถ้าตัวนี้ได้สิบบนนะคะ มาก็เป็นเจ็ดสามนะคะถ้าสิบบนมานะคะเจ็ดสามนะ นะคะ ตรงๆก็คือเจ็ดสามนะคะ แล้วก็ เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสองแค่นั้นเองค่ะ ถ้าหนึ่งมาก็ หนึ่ง สามกับหนึ่งสอง ก็จะประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะถ้ามันไม่มาตามนี้นะ ตัวนี้คือสถิติดาวโจนส์มาตลอดมาทุกงาน แต่เมื่อคืนมาแล้วนะคะ เมื่อคืนมาแล้วก็ ไม่คิดว่าจะมาอีกนะคะ แต่คือถ้ามาก็ตามนี้แหละนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราให้ ตัวนี้เนี่ยถ้าใครตามก็อีกตัวหนึ่งก็คือแปดสามนะคะดาวเด่นตามนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ เล่น ได้ นะคะตัวนี้ ใครจับสามใส่ก็ใส่ได้เลยนะคะเนี่ย ถ้าถ้าสิบบนตัวนี้ได้ก็ วี เอส สาม สองมาแล้วเมื่อคืนไม่น่าจะมาถ้ามาสามกับสองถ้ามาได้อีกก็คือเป็นสามนะคะ เมื่อคืนเมื่อคืนมาไหมถ้ามาสามกับสองแล้วเนี่ย ก็จะไม่มานะจะมาตัวนี้นะคะ สามตัวนะคะ สามตัวจัดไปเลยเจ็ดหนึ่งแปดนะคะตามนี้เลยนะคะ สามตัว งงไหมคะไม่งงนะคะอันนี้วิเคราะห์กันให้ดูนะคะ วิเคราะห์กันให้ชมนะคะฟังกันให้จบนะคะ ฟังจบแล้วคุณจะรู้ว่าเลขมันมาจากไหนเยอะแยะนะคะ ถ้าไม่ฟังเราวิเคราะห์ก็จะไม่รู้ว่าทำไมเราให้ ตัวนี้ตัวนี้นะคะเลขมันไปได้ทั้งนั้น นะคะ ใครจำเลขวิเคราะห์ของดาวโจนส์ได้นะคะ นะคะเลขมาตลอดมาดีนะคะ เราก็จะวางลิงก์ไว้ให้เลยถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ เลขวิเคราะห์นะสถิตินะคะของดาวโจนส์เราก็ลงให้แล้วนะคะ สถิติดาวโจนส์สายรูดสองตัวก็นี่เลยแหละนะคะสามกับสอง แต่วันนี้มันเด่นตัวนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ดาวเด่นตามนี้เลย เรามาชมกันหลังหวยออกนะคะวันนี้นะ เรามาดูกันนะคะ หลังหวยออก มันจะมาตามนัดไหมนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะ บุญมาวาสนาเกิดนะคะทุกๆคนเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย